ตอนมาซื้อกับตอนมาซ่อมเนี่ยเราต้องให้บริการเหมือนกัน เราต้องดูดูแลก็คือตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่แบบว่าเราดูแลเฉพาะตอนขายอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
อย่างนั้นมันไม่ถูกเพราะว่า คนไม่ได้ซื้อรถกันทุกวัน แต่มันต้องมีการซ่อมมีการ
อือฮึ
service อะไรอย่างเงี้ยกันอยู่ตลอดใช่
มีการเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
Scanning all those memories, no chance to get some sleep. Visions came along too strong, and drugs just seemed too weak. And then there was this fax machine working in my head. Morning light uncovers empty spaces in my bed.
คุณผู้ชมคะเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะน้องเต้ที่อยู่ด้านนู้นนะคะ ก็มีการโชว์ท่าให้ดูแนนก็โชว์เหมือนกัน แต่ว่าโชว์เปิดหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมไม่ได้แตะมานานมากเลยจักรยานแล้วแบบ
<chuckles> ครับ
เหมือนกับว่ามันขับแล้วไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคือปกติขับขับรถจักรยานปกติเนี่ยแฮนด์มันก็จะสูงนิดนึงแต่นี่เหมือนเราต้องก้มตัวลงไปด้วย
อะฮะ ใช่
เหมือนเขาแบบเป็นแนวแบบขนาดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ
ส่วนใหญ่แบบนี้
ก็ใช่ครับ แต่ว่าจะมีสไต อ่า อีก อีกแบบหนึ่งที่เป็นแนว
อ่าฮะ
trick เนี่ย เฟรมจะลาดลง
แนวทริคนี่คือหมายถึงว่าเล่นท่า
เอาไว้เล่นท่า ใช่ เหมือนที่น้องเขาโชว์ไปเมื่อกี้อะครับ
อ๋อฮะอ่ะต้องมองจากการเล่นท่าก่อนจะต่างกันก็คือมีตัวอะไรนะมีตัวด้านหน้าเขาเรียกว่าอะไรคะ
เป็กครับ
เป๊กครับ
เป๊กเป๊กหน้าเป๊กหลัง
อ่าก็แต่อันเนี้ยคือจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่แต่
อือฮึ
ส่วนใหญ่ๆก็คือยางจะค่อนข้างใหญ่
แล้วก็แฮนด์
อ๋อ
ใช่ฮะ ตะเกียบหน้าจะยาวกว่าปกติ
อ่าฮะ
และเฟรมจะลาด แฮนด์ก็จะกว้าง
อ๋ออันนี้สำหรับแบบเล่นทริคอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือดูโดยรวมๆจะเหมือน บี เอ็ม เอ็กซ์ ละตอนนี้
อ่าฮะแต่ก็ยังเป็นฟิกเกียร์อยู่อย่างที่บอกไว้ว่ามีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะชีวิตส่วนตัวคุณผู้ชมนั้นว่ามันก็แบบเหมือนกับที่เราเลือกจักรยานนี่แหละนะคะอะไรที่เป็นตัวเองก็บ่งบอกความเป็นตัวตนแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ความเป็นตัวตนของพี่ตี้ให้พูดถึงถ้าบอกเป็นสโลแกนของตัวเองพี่มองว่าตัวเองเป็นยังไงอะคะ
จริงๆจะค่อนข้างสบายๆ จะจะไม่ค่อยแบบว่าชอบอยู่ในชีวิตในเวลาปกติหรือทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
คือ คือเราจะไม่ค่อยแบบนั้น เพราะว่าต้องไปแต่งตัวตามแบบแต่งตัวเหมือนกันทุกวันอะไรเงี้ย เราค่อนข้างสบายๆมากกว่า
อ่าฮะ
แล้วเราก็แบบตื่นสายด้วย เราไม่ค่อยทำงานเช้า ไม่ ไม่ค่อยเป็น ร้านเราก็เลยเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าจักรยานทั่วไปก็อาจจะแปดโมงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ แต่ แต่เราแบบก็ประมาณนี้ แล้วกลุ่มลูกค้าเราก็จะประมาณนี้ด้วย
มีช่วงเวลาไหมคะที่ตี้พี่ตี้ที่แบบว่าเราแบบไปเผลอละกันเผลอไม่เป็นตัวเองไปนิดนึงไปทำออฟฟิศไปทำงานออฟฟิศเลยเคยไหมคะ
จริงๆก็เคยนะ เพราะว่าตอนจบใหม่ๆก็เคยทำ เพราะว่าเราเรียนทางสายอุตสาหกรรมเงี้ยบริหาร
อือฮึ
อ่า การจัดการอุตสาหกรรม จริงๆ อ่าเรียน
เรียนเรียนบริหารเหรอคะพี่
จริงๆเรียนทางอุตสาหกรรมมาก่อนเรียนเรียนทางช่างเลยแหละ
อืม
แล้วก็ตอนปริญญาตรีเนี่ยเรามาต่อ อ่า การจัดการอุตสาหกรรม
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบว่าพวก mechanic อะไรเงี้ย เรา เราก็เลยทำได้
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือชอบเรื่อง mechanic ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ใช่แต่ แต่ตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ย เราได้วิชาหนึ่งที่เราชอบคือเรื่องการตลาด
อืม
ซึ่งอันนั้นเรามองว่า เอ้ย มันสนุกดีนะ มันเหมือนกับการแก้เกมอะไรเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ไม่ได้ เราสู้เขาไม่ได้ เราต้องใช้อันนี้ อันนั้น อย่างเงี้ย ไว้ มันเหมือนการเล่นเกมอะ แต่เพียงแต่มันเป็นชีวิตจริง
อ่าฮะ ก็คือเหมาะกับการมาทำเป็นเจ้าของธุรกิจนี่แหละเพราะว่าเป็นคนที่ชอบการตลาด
จริงๆว่าเกี่ยวไหม ก็มันก็เกี่ยวนะ เพราะเราก็ใช้มันทุกวันนะ <chuckles>
เฮ้ยการตลาดพี่ตี้อืม
ใช้ฝีมือในการลงมือทำจักรยาน แล้วก็ใช้ อ่าการตลาดในการแก้เกมเพราะว่าว่าเราก็ต้องขายด้วย นะฮะ
พี่ตี้มีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ยังไงคะในช่วงแรกที่เปิดขึ้นมา
หลักๆเลยคือเว็บอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าของเราเนี่ยอ่าเมื่อก่อนไม่มีหน้าร้านเราอยู่ในซอยเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งอาศัยทางเว็บไซต์อย่างเดียว
อือฮึ
ก็คือเรามีทำเว็บเองด้วย ซิกตี้ไบค์ ดอท คอม นะฮะตอนนี้แล้วก็มี
อือฮึ
ทาง Facebook เดี๋ยวนี้ก็เป็นการช่องทางที่ดีแล้วก็ในในเว็บ
อ่าฮะ
บี เค เค Fix เป็นหลัก
อือฮึก็พวก social network เหล่านี้เนี่ย
ใช่คือจริงๆผมว่าทุกร้านอ่ะใช้เหมือนกันหมดอยู่แล้วแต่ว่า
อือฮึ
ตอนนี้ดีหน่อยที่ว่าเราเพิ่งย้ายร้านมา ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดเนี่ยครับ
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบว่าพอมีหน้าร้านเนี่ยมันก็ดี ดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นเราได้มากขึ้น
อือฮึ
กลุ่มลูกค้าต่างชาติอะไรเงี้ย แล้วก็คนทั่วไป ก็เลยพอมาอยู่ร้านเนี้ยปุ๊บ จากที่เมื่อสองปีที่แล้วเราเน้นฟิกเกียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพียวๆเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยแบบ ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาแซมแล้วเพราะว่า เขาถามเราจนเราแบบเออเราอุตส่าห์ย้ายมาแถวนี้นะเพราะแถวเนี้ยแถวสุขุมวิทเนี่ยจักรยานเยอะ
อือฮึ อ่าฮะ
ปรากฏว่าเขาเข้ามาในร้านเราเนี่ย เรา คือยังไงอะเรา service เขาไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่มีรถประเภทอื่นให้เขา
อืมก็คืออย่างบางทีคนเข้ามาก็ไม่ได้ต้องการเพียงแต่ว่าอยากได้
ใช
fixed gear อย่างเดียว
่ใช่ใช่เพราะเพราะบางทีเขาแค่ต้องการขี่จักรยาน หรือว่าต้องการรถให้ลูกเขาซึ่งเด็กเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
หรือว่าต้องการรถพับเพื่อติดท้ายรถแค่นี้เอง
อ่าฮะ
เราก็เลยเออโอเคไหนๆเรามีหน้าร้านละเรา ขยายลายนิดนึงแล้วกันเอาพวก mountain bike road bike อะไรเงี้ยแต่แต่พวกนี้คือเราเราถนัดอยู่แล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
ก็คือเราทำได้หมดอยู่แล้ว
ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยสรุปแล้ว
ก็โอเคนะครับ
ยอดขายก็
จริงๆมันก็มากขึ้นด้วยเพราะว่าลายของลูกค้าเรามากขึ้น
มากขึ้น อือฮึอ่ะกลับสู่เรื่องราวส่วนตัวของพี่ตี้อีกนิดนึง
ครับ ครับ
ที่ค้างกันเลยเมื่อกี้นี้เคยไปทำพนักงานที่ไหนมาก่อนคะ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นทำโรงงานเลยครับทำ
อ้อ
อะไรนะ แผนก อ่าแผนกประเมินราคาในอ่า รู้สึกโรงงานบริษัทเก่าเนี่ยจะรับ จะรับงานซ่อมเครื่องพวกชิ้นส่วนเครื่องจักรเนี่ย
อือฮึ
เราเป็นมีหน้าที่อ่าในการประเมินราคา
อืม
ครับ
ทำอยู่กี่ปีคะพี่
ปีเดียวเองครับ
รู้สึกยังไงมันไม่ใช่เลยใช่ป่ะคะ
โอ้มันไม่ใช่เลยตื่นสายด้วย ปกติเป็นคนตื่นสายแล้วก็แบบ เพราะว่าออฟฟิศเนี่ยมันต้องเข้าแปดโมง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเลิกเลิกห้าโมงทุกวัน
นะคะ
ครับ
คราวนี้ก็มาถึงจุดหลักของคำถามที่แนนเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วคืออยากรู้ด้วยส่วนตัวว่าพนักงานออฟฟิศเนี่ยเชื่อว่าหลายคนแน่นอนต้องอยากเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ครับ
การเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอะพี่เริ่มยังไงกันนะคะ
ครับ จริง ๆ ผมว่ามัน <tsk> ถ้าถามจริง ๆ เนี่ยมัน มันก็ยากนะเพราะว่าอย่าง
อืม
อย่างเราเนี่ย อ่า ตอนที่ไม่ได้ทำออฟฟิศเนี่ย คือที่บ้านเนี่ย โดยปกติที่บ้านผมเนี่ยจะเป็นโรงงานทำ ทำตาชั่งอยู่แล้ว เป็นโรงงานอีกแล้ว <chuckles> ก็คือเป็นโรงงานทำตาชั่งอยู่แล้ว
ค่ะ อา
แล้วทีเนี้ยคือหลังจากนั้นน่ะเราก็มาช่วยเขาทำสักพักหนึ่ง แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยชอบอะที่มันอยู่อะไรในกฎเกณฑ์อย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ จริง ๆ เป็นลูกเถ้าแก่ทำโรงงานก็สบาย
ก็รับช่วงต่อไปเสียอือฮึ
ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่เราชอบอะไรที่แบบสวยงาม ปกติเราชอบรถยนต์ด้วย
อืม
แล้วเราชอบการตกแต่งอะไรสวยงามอะ
อ้อ อ๋อเริ่มต้นจากการที่อย่างที่บอกไว้ชอบอุตสาหกรรมด้านพวกนี้แหละ
ใช่จริงๆเราชอบรถยนต์
ต่างๆนะคะ
มอเตอร์ไซค์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรามาดูว่า เออ โอเค จักรยานมันก็โอเคนะ
ทำไมเลือกจักรยานอะพี่เพราะว่าเราต้องต้องถามตรงๆเพราะว่าลงทุนต่ำกว่าหรือเปล่า
ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งผมไม่ซีเรียสว่า โอเค มันอาจจะเป็นจักรยาน แต่ว่า เฮ้ย โอเคน่ะ มันก็เป็น คือผู้ชายเนี่ยขอให้มันมีล้อเหอะ มันชอบหมดอะ
อาอะฮะ
แล้วมันก็มีการตกแต่ง แล้วก็ อ่า การลงทุนไม่ค่อยสูง
อือฮึ
แล้วก็เป็นอะไรที่เราสามารถทำได้ เพราะว่ารถยนต์ มอเตอร์ไซค์เนี่ยทำไม่เป็นเลย
อือฮึๆ
นิดๆ หน่อย ๆ ก็ทำไม่เป็น เราก็งงเหมือนกัน แต่พอจักรยานนี่รื้อประกอบทั้งคันทำได้หมด
ด้วยตัวเองลองทำเอง
ด้วยตัวเองครับ ใช่
แล้วก็ชอบขึ้นมาจับธุรกิจมาเลยที่เปิดร้านแรกที่
ใช่ ที่พระราม สี่ ครับ
พระรามสี่เป็นเออสไตล์ตึกแถวด้วย
ครับ ใช่ครับ
เปิดจากเล็กๆมาก่อนอย่างที่บอกกันไว้แล้วก็ขยับมาขยับมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้การที่จะทำให้ธุรกิจตอนเริ่มต้นเนี่ยมันผ่านจุดเริ่มต้นไปได้เป็นเรื่องยากแนนว่า
จริง ๆ ยากนะ เพราะว่ามัน
อืม
หนึ่ง เลยมันต้องมีเงินทุนก่อนเลย
อือฮึ
แล้วก็เงินทุนก้อนแรกผมว่ายังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วแหละ มันต้องมีคนสนับสนุนนิดหนึ่ง ถ้า แต่ แต่ของผมเนี่ยก็คือพี่ชายเขาช่วยในช่วงแรกด้วย
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่ได้เขาก็เหมือนกับว่า เหมือน เหมือน เหมือนกับว่า เอส เอ็ม อี ก็ต้องการเงินกู้ อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราทำใหม่
อือฮึ
ๆ ก็คงจะไปกู้อะไรลำบากอยู่เหมือนกัน
อะฮะ
ครับ ก็เนี่ยเขาช่วยมาตอนแรก ๆ เราก็เลยโอเค มีแรง แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย ๆ หมุนเวียนด้วยเงินเราเองแต่จริง
ค่ะ
ๆ ถ้าคนที่ทำบริษัท ผมก็เชียร์เพื่อนหลายคนนะครับว่า บางทีเรามองออกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถด้านเนี้ย เพียงแต่เขาขาดเรื่องความ ความกล้า ซึ่งบางทีเขา
อือฮึ
อ่า ทำงานประจำเนี่ย มันก็ชัวร์ในระดับหนึ่ง
ว่ามีเงินออกทุกเดือนให้คุณได้ใช้กัน
ใช่ใช่ อย่างผมเห็นใครผมจะชอบบอก เฮ้ย ออกมาทำเลย ออกมาทำนี่เลย
อือๆๆ
เพราะว่าเราคิดว่าเรายังออกมาได้เลยเนี่ย แล้วแล้วเขาดูแล้วเก่งกว่าเราอะ
อืม
เขายิ่ง ยิ่งน่าจะออกมาทำแต่จริง
มันต้องมีความกล้าด้วย
ๆมันอยู่ที่ความกล้าด้วยครับ
อือฮึ
สำคัญเลยครับ
อาตั้งแต่เริ่มต้นถึงจุดนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องมีบ้างแหละที่พบเจอกับอุปสรรค
ครับ โอ้โฮ เยอะครับ <chuckles>
ลองลองเล่าสักแบบเคสสองเคสเป็นวิทยาทานให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ก็ถ้าอย่างเมื่อก่อน ใช่ไหมครับ อ่า ทำธุรกิจเนี่ยมันแน่นอน มันต้องมีคู่แข่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้า เพราะว่ามันไม่มีอะไรธุรกิจอะไรที่เราทำอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
อือฮึ
พอมีคู่แข่งมันต้องมีคนทำตามคนอะไรอยู่เยอะ
อะฮะ
อ่าพอมันมีคู่แข่งมาเนี่ย ทีเนี้ย มันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะแก้เกมยังไง
อืม
สินค้าคุณดีหรือเปล่า กลยุทธ์คุณดีหรือเปล่า
อือฮึ
อ่าแล้วก็การบริการจริงๆร้านร้านร้านเก่าผมเนี่ย อ่าที่ย้ายมาที่ใหม่อ่ะไม่ใช่เพราะขายไม่ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนเข้าเยอะเกินไป จนต้องหาที่ใหม่
รองรับไม่พอแล้ว
เพราะว่าอ่าที่ร้านเราเนี่ยเด่นเด่นที่สุดเลยไม่ใช่ว่าเรามีของจากต่างประเทศเจ
อือ๋ฮึ
งๆไม่ใช่ แต่คือการบริการของเราน่ะที่ที่เป็นปากต่อปาก จนแบบรถเข้าไปในซอยเยอะจนจนต้องย้ายมาที่มีที่จอดรถกว้างๆอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ อืม อือฮึ อีกส่วนหนึ่งก็คือใช่ไหมคะ
ด้วยใช่จริงๆเรื่องการบริการเนี่ยสำคัญมาก
บริการด้วย ที่พี่บอกไว้ว่า after service
ใช่ครับสำคัญที่สุดนะครับ
อืม อะ มาพูดถึงตัวจักรยาน
ครับ
กับพี่บ้างนะคะ พี่เลือกแล้วว่าพี่ทำธุรกิจจักรยาน
ครับ
เชื่อว่าคนทำธุรกิจเนี่ยต้องมีความรักในสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ
ครับ
พี่มาเริ่มรู้สึกว่าหลงรักมันเนี่ย มันเริ่มต้นจากอะไรคะ?
จริงๆตอนทำ บอกบอกตามตรงเลยคือเราไม่ได้ชอบจักรยานคือก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เล่นจักรยานด้วยซ้ำไป
อะฮะ
ก็เคยแค่ขี่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่เราทำคิดว่าโอเค มันก็มีล้อเหมือนกันอ่ะเราก็ไม่ได้ซีเรียสก็ถือว่ามันก็สวยงามแต่งได้เหมือนกัน
อะฮะ ๆ
แล้วก็ไม่ได้ขี่ด้วยตอนทำแรกๆเราไม่ได้ขี่จนสักพักเนี่ย มันมีเสือภูเขาคันนึงเนี่ย เราก็เลยลองขี่มันดู
อือฮึ
แล้วขี่ทุกวันขี่ทุกวันจนเริ่มแต่งเริ่มอัพเริ่มเปลี่ยนคันเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่าจนจนเริ่มหลังจากนั้นเราเราเริ่มชอบมันละ ทีนี้เราก็ยิ่งสนุกเลย
อือฮึ อือฮึ
พอคุณทำอะไรที่คุณชอบด้วยเนี่ยยิ่งยิ่งได้เปรียบชาวบ้านเขาเลยครับ
อือฮึ นะคะ อย่างเช่น จักรยานคันนี้เนี่ยก็เป็นคันหนึ่งที่พี่บอกว่าพี่โปรดปรานมาก
ใช่ครับอันนี้ใช้ประจำครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ?
ก็จริงๆอันนี้เป็นแนววินเทจปกติจะชอบรถแนววินเทจอยู่แล้วก็คือ
อ๋อ นี่เป็นแนว Vintage
แนววินเทจก็คือแนวรถเก่านี่แหละ
อา
อ่าแต่ว่ามันก็ยังคงสวยงามอยู่
อะฮะ
และแข็งแรงอะไรเงี้ย
ดูจากอะไรคะพี่ ล้อหลังเนี่ยดู Vintage แน่นอน แต่ว่าก็เอา
ใช่ ล้อล้อหน้านี่เพิ่งซื้อมาครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นล้อใหม่
อะฮะ เนี่ยแหละจุดเด่นของ ฟิกเกียร์ คุณผู้ชม คืออยากจะตกแต่งส่วนไหนขยับตรงไหนก็สามารถทำได้
ใช่ แฮนด์อันนี้กับอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อะฮะ
กับคันน้องเต้เมื่อกี้ก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะในส่วนของธุรกิจที่บอกแล้วว่าเราจะไม่พยายาม
ใช่
จับแค่ในส่วนของ ซี อี โอ ที่อยู่ในธุรกิจใหญ่ๆเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เอสเอ็ม
ครับ
อี ขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยเขามีแนวคิดที่เก๋มากๆทีเดียวนะคะ
<chuckles>
แล้วก็อะไรที่กำลังอยู่ในเทรนด์ อะไรที่กำลังอยู่ในกระแสนะคะ หรือบุคคลในหน้าสังคมเนี่ย เราก็จะนำมาฝากกันแบบนี้ค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ค่ะ ฝนเริ่มใกล้จะตกแล้ว แต่ว่าจะขับ ขี่แล้วกันขี่ขี่จักรยานสักนิดนึงเห็นแล้วนะคะว่าเก๊ๆกังๆเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยอาจจะชินก็ได้เดี๋ยวให้น้องเต้สอนนิดนึงว่าเอ๊ะ
อาครับ <chuckles>
ไอการไหนกล้าพูดเนอะไอการเล่นท่าเนี่ยมันเล่นกันยังไงเอาสิเดี๋ยวจะลองดูคุณผู้ชมต้องบอกไว้นะคะอ่ะ
<chuckles> ได้ครับ
ส่วนสุดท้ายค่ะสามารถติดตามในส่วนของ ซิกตี้ ฟิฟตี้ ค่ะ sixty fixy เนี่ยหนูก็ชอบเรียก fixty ตลอดเพราะพี่ตี้ค่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
ติดติดตามได้ผ่านทาง Facebook ก็ได้นะคะมีเว็บไซต์ด้วยอย่างที่บอกไว้ว่าสามารถเข้าไปดูได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาสอบถามพี่ตี้ก็ได้ว่า
ยินดีครับ
เอ๊ะ อะไรอันนั้นอันนี้เป็นยังไงหนูควรผมควรอะไรผู้หญิงผู้ชายเล่นได้หมด
ใช่ไม่ต้องซื้อร้านเราก็ได้นะครับ แต่ถามได้ครับ
อืม นะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะ friendly กันแบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นสังคมส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่เป็นสังคมที่ดีมากนะคะรักษาสิ่งแวดล้อมได้ออกกำลังกายด้วยนะคะแล้วก็เป็นเทรนด์ที่เก๋มากไม่ใช่แค่วัยรุ่นเท่านั้นนี้วัยทำงานก็ขี่จักรยานกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
ใช่ครับ <chuckles> เยอะครับเยอะครับ
นะคะและก็ในส่วนของรายการค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทางคล้ายๆพี่เขาเลยนะคะของเราก็ Facebook เหมือนกันค่ะ Facebook ค่ะ slash one day with C E O ที วี ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Ebizch แชนแนล ดอท ที วี ค่ะรวมถึงนะคะขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี Cosmetology ในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่ตี้นะคะแล้วก็
ได้ครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ